รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน สวัสดีครับ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะมาวันนี้มาพบกับเจ้า Isuzu มังกรทองนะครับ ยอดประหยัดนะครับ เป็นรถปี 93 นะครับ รถคันนี้สีสันโดยรวมเจ้าของแจ้งมานะครับ ว่าอาบน้ำให้แล้วนะครับ สีสันถือว่าสวยทั้งคันแล้วนะครับ กระบะนะครับมีแม็กไลเนอร์พร้อมบรรทุกนะครับล้อเป็นล้อขอบ 15 นะครับยางดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับมีพวงมาลัย power แต่เป็น power ติดตั้งนะครับรถคันนี้ห้องเครื่องดูง่ายนะครับ คันนุ่งคันหน้าเดิมนะครับเพจยังอยู่ครบนะครับ ซุ้มซ้ายซุ้มขวานะครับถือว่าสวยรถไม่มีโดนหนักนะครับรถคันนี้มองง่ายนะครับ ภายในก็ยังถือว่าดีนะครับรถคันนี้นะครับคอนโซลหน้านะครับไม่บวมไม่แตกนะครับเบาะไม่ขาดนะครับเหมือนเดิมนะครับภาษี66นะครับใช้กันอีกยาวนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 98,000 บาทนะครับก็ยังไงนะครับก็โทรต่อรองกันเอานะครับกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอโพธารามนะครับแถวแถวตำบลเขาชะงุ้มนะครับ ก็โทรถามเจ้าของก็ได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนะนำรถแบบนี้แนวๆนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ เราก็จะมีรถมาแนะนำอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับเจ้ามังกรทองนะครับปี 93 นะครับ nano ok ยินดีรับใช้นะครับสวัสดีครับ